เก้า เรื่องที่ควรรู้ก่อนเดินทางไปมาเลเซีย
ถึงแม้ว่ามาเลเซียจะเป็นประเทศในแถบอาเซียนเหมือนกับประเทศไทย และอยู่ติดกับประเทศไทย แต่บ้านเมืองความเป็นอยู่ ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม และภาษาต่างจากไทยอย่างสิ้นเชิง มาเลเซียใช้เงินริงกิต ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ภาษาราชการคือภาษามาเลย์หรือบาฮาซา นอกจากนี้ยังมีภาษาอังกฤษและภาษาจีน วันนี้หนูระเอได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวมาเลเซีย จึงอยากมาแบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนๆ ที่กำลังเตรียมตัวจะเดินทางไปมาเลเซีย เพื่อเป็นความรู้ก่อนเดินทาง มารับฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง มาเลเซียมีสนามบินสองแห่ง ได้แก่ เค แอล ไอ เอ วัน หรือกัวลาลัมเปอร์ อินเตอร์เนชั่นแนล วัน และ เค แอล ไอ เอ ทู ซึ่งจะอยู่ห่างกันประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร สอง เวลาที่มาเลเซียจะเร็วกว่าเวลาที่ไทย หนึ่ง ชั่วโมง สาม น้ำมันถูกมาก ลิตรละ สิบห้า บาท แต่น้ำดื่มราคาแพงมาก สี่ เราต้องเติมน้ำมันเอง ไม่มีพนักงานบริการเหมือนกับปั๊มที่ประเทศไทย โดยเราต้องไปชำระเงินก่อนที่เคาน์เตอร์ แล้วจึงมาเติมน้ำมัน ถ้าเราเติมไม่หมด เขาก็จะคืนเงินให้เรา ห้า การชำระค่าที่จอดรถในสนามบิน จะต้องชำระที่ตู้ออโต้เพย์ เวลานำรถเข้าจอด เราจะได้รับการ์ดจากตู้อัตโนมัติ
หลังจากนั้นต้องนำการ์ดไปชำระที่ตู้ออโต้เพย์ก่อน เพราะไม่มีพนักงานคิดเงินตอนออกเหมือนสนามบินไทย
หก การจอดรถบางแห่งต้องเสียค่าบริการ ต้องชำระค่าบริการก่อนจอดรถ ซึ่งจะมีป้ายเขียนตัว พี ตั้งอยู่ บนป้ายจะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนค่าบริการก่อนจอด
หากจอดก่อนยังไม่ได้ชำระเงินต้องเสียค่าปรับ สิบ ริงกิต หรือประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด บาท
เจ็ด การชำระค่าทางด่วนทำได้หลายวิธี แต่ถ้าจะให้สะดวก ควรชำระผ่านบัตร ทัสโก ซึ่งหากเราเช่ารถ ทางช็อปจะจัดเตรียมไว้ให้เรา แปด การแต่งกายในเมืองแต่งได้ตามปกติ แต่ถ้าจะเข้าวัดหรือมัสยิดต้องแต่งให้มิดชิดและสุภาพ เก้า ปลั๊กไฟในมาเลเซียจะเป็นแบบสามขาแบน ควรเตรียม Universal Adapter ไปด้วย และนี่ก็คือ เก้า เรื่องที่ควรรู้ก่อนเดินทางไปมาเลเซีย ที่หนูระเอนำมาฝากกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่กำลังจะเดินทางไปมาเลเซียนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ